แบบฝึกหัด 9.4 นะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตามข้อกำหนดพร้อมระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกำหนดให้ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ มีความยาวด้านละ1เซนติเมตรนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันนะคะ รูปสี่เหลี่ยม CDEF ที่มีด้าน CD ยาว3เซนติเมตรและด้าน DE ยาว2เซนติเมตรนะคะ มาเริ่มกันที่ด้าน CD กันนะคะ CD 3เซนติเมตร ต่อไปก็ DE 2เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น F นะคะ เพราะนั้นสี่เหลี่ยม CDEF เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ รูปสี่เหลี่ยม DFGS ที่มีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง3เซนติเมตรกำหนดให้ ด้าน FG เนี่ยนะคะเป็นด้านกว้าง นะคะ FG เป็นด้านกว้าง เพราะฉะนั้น DF ก็จะยาวกว่า FG 3เซนติเมตรถ้าเราให้ DF ด้านยาวเนี่ยนะคะ เป็น 6 นะคะ D F FG นะคะ ด้านที่เหลือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น H นะคะ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยม DFGS เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ รูปสี่เหลี่ยม MNOP ที่มีด้าน MN ยาวเท่ากับด้าน NO และด้าน OP ยาว4เซนติเมตรนะคะ เราก็สร้างด้าน OP ก่อนนะคะ4เซนติเมตร O P ด้าน MN ยาวเท่ากับด้าน NO นะคะ เพราะนั้น MN ก็จะเป็น4เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ M N ตัวนี้ก็จะเป็น NO นะคะ แล้วก็ด้านที่เหลือนะคะ เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยม MNOP เป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ รูปสี่เหลี่ยม ASDF ที่มีความยาวของด้านที่อยู่ติดกันรวมกันได้ 5 เซนติเมตรนะคะ และมีด้าน AF เป็นด้านกว้างที่มีความยาว 2 เซนติเมตรนะคะ เราก็สร้างด้าน AF ก่อนนะคะ 2 เซนติเมตร ต่อไปก็ด้าน AS นะคะ ซึ่งเมื่อนำมารวมกับด้าน AF จะต้องเป็น 5 นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 3 นะคะ ด้านที่เหลือนะคะ ASDF นะคะ รูปสี่เหลี่ยม ASDF เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ รูปสี่เหลี่ยม SIJK ที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะ เราก็ให้ด้าน SI เพราะนั้นด้าน IJ ต้องไม่เท่ากับด้าน SI นะคะ กำหนดเป็น 2 นะคะ แล้วก็ด้านที่เหลือนะคะ รูปสี่เหลี่ยม SIJK ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ รูปสี่เหลี่ยม PLOY ที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันนะคะ ด้าน PL 3 นะคะ ต่อไป LO ก็ 3 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านที่เหลือนะคะ รูปสี่เหลี่ยม PLOY เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจากเส้นทแยงมุมที่กำหนด พร้อมระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะได้ รูปสี่เหลี่ยม LKPM เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ รูปสี่เหลี่ยม STVU เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เราก็ยกตัวอย่างเส้น RW นะคะ เรามีเส้น QE แล้วต่อไปก็เป็นเส้น RW นะคะ แล้วก็จะได้ รูปสี่เหลี่ยม QWER เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ